คุณนาวาไม่ได้รอผมอยู่จริงๆหรอครับ เสียใจจัง
คุณภูริศ
เดี๋ยวผมไปรับออเดอร์ก่อนนะครับ
ผมมีของมาฝากคุณด้วยนะ พวงกุญแจลูกเงือก ผมเห็นว่ามันน่ารักอ่ะ ก็เลยนึกถึงคุณ
นึกถึงผมเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่ผมมาอยู่บนเกาะเขนอ่ะ มีสองอย่างที่ผมนึกออก หนึ่งก็คือตำนานเรื่องเงือก สองก็คือคุณนาวา
โอ้ย พอแล้ว
น่ารักไหมครับ ผมอยากรู้จักคุณมากขึ้น และการที่ผมได้รู้จักบ้านเกิดคุณอ่ะ มันก็อาจจะช่วยผมได้นะ แล้วคุณอ่ะ เชื่อเรื่องเงือกหรือเปล่า
เชื่อครับ ผมเชื่อว่าเงือกเคยอาศัยอยู่บนเกาะเขนจริง แต่ตอนนี้คงไม่มีแล้วล่ะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า เงือกไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ ว่าแต่ แผลคุณเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ผมรู้สึกเจ็บขึ้นมาเลยอะครับ อ๋ออ๋อเจ็บ อ๋อ อ๋อเจ็บอ๋อ
ไม่ได้แพ้ยาอะไรใช่ไหม
คุณทายาให้ผมหน่อยได้ไหมอะ ผมไม่รู้นะว่าแผลตรงไหนอะ โอ้ยแล้วอีกอย่างอะแผลนี้คุณเป็นคนทำนะ โอ้ย
ช่วยอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ อะไรของคุณเนี่ย
ผมกลัวคุณทาไม่ถนัดอะ เวลาคุณทำตัวอ่อนโยนแบบเนี้ย โคตรน่ารักเลยอะ
ไม่อยากได้แผลเพิ่ม ก็หยุดพูดไปเลย
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน